สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 20 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคชะตานะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งท่านที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การทำงานที่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการต่างประเทศ การติดต่อแล้วรับทรัพย์รับโชคนะคะ ไม่เหมาะกับการนั่งโต๊ะหรือว่าอยู่ติดที่เดิมๆนานๆนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวธนูต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับโอกาสดีๆ รวมทั้งการเดินทางโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลง เรื่องของดวงชะตาราศีเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รายรับหรือความก้าวหน้าที่เพิ่มพูนขึ้นด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ก็จะได้โชคจากเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องนะคะ ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ได้อย่างลงตัวมากขึ้น การเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับรายรับเพิ่มขึ้นด้วย จากการช่วยเหลือ support ของคนรอบข้าง รวมทั้งโชคชะตาที่กำลังเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ทั้งเรื่องของเงินก้อนเงินกำไรลาภลอยฟุกๆอีกด้วยนะคะการค้าขายเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินก็โดดเด่นมีเกณฑ์ได้ค่าคอมเงินก้อนเงินกำไรเกิดขึ้น สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ที่ป่วยก็จะหายดี ส่วนท่านที่ สุขภาพดีอยู่ก็อย่าชะล่าใจนะคะ ก็ให้ตรวจเช็คหมั่นออกกำลังกาย ดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดี ลดของที่ไม่มีประโยชน์นะคะ คนโสดสัปดาห์นี้จะพบรักปุ๊บปั๊บจากการทำงานจากการเดินทางที่โกรธก็จะมีโอกาส return คืนดีนะคะ ท่านที่มีคู่แล้ว มีการครองชีวิตกันมานานนะคะ ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น อาจจะมีข่าวเรื่องบุตรบริวารในบ้าน หรือว่าสัตว์เลี้ยงบริวารในบ้านให้โชค รวมทั้งเรื่องของการต่อเติมตกแต่งนะคะ ที่พักอาศัยหรือว่ามีการซื้อรถซื้อของชิ้นใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ